อ๋อพอดีพี่จะบอกว่าพี่เป็นพนักงานที่เนี่ยแล้วพอดีพี่ไปกินข้าวแล้วรถมันน้ำมันหมดอะรถพี่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ
อ๋ออ๋อครับพี่
พอดีพี่ว่าจะยืมตังค์น้องสักสองร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามาคืน
สองร้อยแล้วครับพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับพี่
ได้ได้ได้
มุกเดิมเป๊ะ
มุกเดิมเป๊ะ ต้องให้ห้าร้อยมาเดิมปะแก
เปียกหมด โอ้ฝนตกจะไปไงเนี่ย ผมให้แนนนี่มารับดีกว่า หิวข้าวก็หิว อืม เร็วๆรีบมาเหอะ
อ่ะน้องครับน้องครับ
หิวอ่ะ ครับพี่ ไอพี่ผมขออีกทีนะผมไม่ได้ยินพี่
อ๋อพอดีพี่จะบอกว่าพี่เป็นพนักงานที่เนี่ยแล้วพอดีพี่ไปกินข้าวแล้วรถมันน้ำมันหมดอะรถพี่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ
อ๋ออ๋อครับพี่
พอดีพี่ว่าจะยืมตังค์น้องสักสองร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามาคืน
สองร้อยแล้วครับพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับพี่
ได้ได้ได้
ผมมีห้าร้อยครับพี่พี่มีทอนไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่เอามาทอนก็ได้ครับ
อ๋อ
น้องมีห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้พี่ก่อนแล้วกันโอเคเนาะ
เอางั้นเหรอพี่
ครับผม
อ๋อก็ได้ได้ได้ครับพี่ได้ได้
โอเคครับยังไงผมขอบคุณมากนะฮะ
เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะพี่
ได้ได้เดี๋ยวผมเอามาคืนนะ
ได้พี่ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ ลงไปไหนอะ ไหนบอกจะเอาคืนมาคืน ไหนวะ ไหนบอกจะเอาเงินมาคืนนี่ ลุงคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ย โอ้นานแล้วเนี่ย โดนหลอกปะวะ ตบผมเลย เดี๋ยวนี้ โหลเลยนี่อยู่ไหนอะเนี่ย
เนี่ยฉันหาแกอยู่เนี่ยแกอยู่ไหน
ยังไม่ถึงอีกเหรอก็บอกอยู่ทางเดินไง
ทางเดินมันมีทั่วมอมาอยู่ตรงไหนเล่า
เนี่ย เมื่อกี้โดนไอ้ลุงเนี่ยไม่รู้บอกน้ำมันหมด เอาตังค์ไปห้าร้อยเนี่ยเกือบชั่วโมงยังไม่คืนเลยเนี่ย
มิโค แกโดนหลอกแล้วแหละเขาตั้งชั่วโมงเขายังไม่เอามาคืนน่ะ
หรอ กูว่าแหละแปลกๆอยู่อะ ไปรีบมาแล้วกัน
เออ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 
เร็วนะเร็วนะนี่
เสียงก็ดังอะไรเนี่ย
อืม โดนหลอกแน่ๆเฮ้ย ถ่ายรูปไว้นี่หว่า
ครับผมขอบคุณมากครับน้อง
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอนี่นะครับพี่
ได้ได้ได้
ได้ได้ครับ
ครับผม
ขอถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ไว้ใจเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่น่าไว้ใจเลย โพสเลย จะได้ไม่ต้องทำกับคนอื่นต่อ เจอแน่ อีลุงมิจฉาชีพ ไอ้นี่ไปไหนเนี่ย ยังไม่มาอีกเหรอ ช้าตลอดเวลา
ร้านอร่อยมากเลย นี่เหลืองมออ่ะได้กินปะ ข้าวหน้ามอหน้ามออร่อย ข้าวฉันบอกเลยมออร่อย
คืนเนี้ย หาเงินไปปาร์ตี้หน่อยดีกว่า
ไปไหนกีไปกินข้าวอะไรดี
เออคิดไม่ออกเหมือนกัน
น้องครับน้องครับ
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีรถพี่น้ำมันหมดนะครับผม
คนนี้แหละแกที่หลอกเอาตังค์พี่โคว่า
คนนี้เหรอ
ใช่แล้ว
พอดีรถพี่น้ำมันหมดนะครับผมแล้วก็พี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เนาะแล้วก็เพื่อนพี่ก็อยู่ที่นี่ด้วย ยังไงพี่ขอยืมสักสองร้อยนะครับพอพอพอจะมีไหม
มุกเดิมเป๊ะ
มุกเดิมเป๊ะ ต้องให้ห้าร้อยมาเดิมปะแก
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้เพื่อนหนูไปกดตังก่อนละกัน
เออ เดี๋ยวหนูขอไปกดตังค์ก่อนนะคะ
อ่าไปกดตังค์เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนไป
ครับผม
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอกเพื่อนก่อนว่ากดเท่าไหร่
ครับผมได้ครับ
เจอดีแน่
รอแป๊บนะคะพี่ เดี๋ยวมาละ
ครับผม
นี่ค่ะตัง
มาอ้าวนี่ไงมาละค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เอามาคืนเนาะ
ค่ะ
เหมือนเมื่อวานไหมคะ
เมื่อวานเมื่อวานทำไมเหรอครับ
ก็เมื่อวานที่พี่เอาตังค์เพื่อนหนูไปห้าร้อยอะค่ะ เงินนี่เอาคืนมาก่อนละกันนะคะ
อ้าวน้องครับแล้วน้องถ่ายอะไรครับเนี่ย
ก็ถ่ายหน้าโจรไหมอะคะพี่
เฮ้ยน้องน้อง
มึงกลับไปจับเลยจับไว้จับไว้จับไว้
น้องครับ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วจับมาแล้วจับจับมาแล้วจับเลยจับเลยจับเลย
น้องน้อง
จับเลยนี่นี่นี่
น้องครับถ่ายอะไรเนี่ย พอดีพี่เป็นพนักงานแถวเนี้ยครับน้องแล้วก็พี่มากินข้าวอ่ะแล้วน้ำน้ำมัน
ฮัลโหลมิโค แกอยู่ไหนเนี่ย